สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ มาเที่ยงคืนครึ่งเลยนะคะ เพิ่งดูดวงเสร็จนะ ดูนานยาวเลยนะคะ พอดีว่า ช่วงนี้โดน account โดนแฮ็กบ่อยมากนะคะ มีคนเข้าไปใน ID ได้นะคะ แล้วก็เหมือนอีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนเขาล็อกอินไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนเราอ่ะก็คือจะล็อกอินไว้แค่ในโทรศัพท์ แล้วเหมือนพอเราเปลี่ยนตรงนั้นข้อมูลมันยังอยู่หรือยังไงไม่รู้นะคะ ก็ คือ แอปที่อยู่ใน TikTok เนี่ยไอ้สีเหลืองๆอะค่ะเลมอนอะไรเนี่ย เมย์ไม่ได้เป็นคนโหลดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ใน TikTok อะคนที่เข้ามาแฮกอะค่ะ เขาลบคนติดตามไป200กว่าคนอะนะคะแล้วก็เหมือนกำลังลบอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ เราพยายามลบแอปนั้นออกแล้วอะมันยังลบไม่ได้ มันทำการไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ มีคนเข้าไปติดตามด้วยนะคะ เราไม่ได้ไปเมย์ไม่ได้เข้าไปเล่นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ของตัวเรานะ ทั้งใน YouTube นะคะFacebook IG เนี่ยนะคะ ก็คือ มันมีอีกกลุ่มหนึ่งหรือใครก็ไม่รู้ว่าเล่นอยู่นะคะ เหมือนเนี่ยเราเข้ามาได้อย่างเงี้ย แต่เราอะยังลบตรงนั้นออกไม่ได้ เหมือนลบออกแล้ว แล้วเขาก็ล็อกอินเข้ามาใหม่นะคะ ก็เลยแบบ จะทำงานอะ ก็เลยไม่รู้ว่า ยังไงแล้วก็ไม่รู้อะ เหมือนก็เลยปล่อยนะคะ ก็ การส่งข้อความไปอย่างเงี้ยก็ต้องดูด้วยนะคะ บางทีไม่ใช่นะจะไม่ส่งข้อความหาใครก่อนนะคะ แล้วก็ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทำไปเพื่ออะไรเนาะ คือเราก็ทำแต่งานบางทีมันไม่มีเวลาจะเข้าไปเช็คอะไรขนาดนั้นอะนะคะ อ่ะ ดูว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ณ เวลานี้นะคะ <laughs> น้องหมา โอเคนะคะ ขอให้ไพ่อ่านออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยเถิดค่ะ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบนะ นิ่งเลยนะคะ อยากสื่อสารอยากพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะพูดอะไรอะนะ อารมณ์ King ถือดาบนะ ไม่ดุด้วยใบนี้คือเฉยๆ นิ่งๆ ไม่มีคำพูดกับคุณ แต่ก็ไม่ลืมคุณ คิดถึงสายตาเขาคิดถึงคุณนะคะ ราชาถือดาบนะ เป็นคนดุๆนะคะ แต่ว่า พอถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย ความดุเนี่ยคือแบบ คือไม่กล้าดุคุณอะ ก็คุณเป็นราชินีถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ อ่อนโยนนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนที่เขาแบบเห็นแล้วเขาหวั่นไหวนะคะ ต้องหยุดดูอะนะคะ คำพูดคุณมีอิทธิพลกับใจของเขา เขาคุยกับคุณ เขาสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วเหมือนกับว่ามันหวั่นไหว เซนซิทีฟไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะณเวลานี้ โอ้โหแบบหงายมาเยอะเกินนะแต่ไพ่แบบ หงายแล้วเนาะอ่ะ หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้านะคะอ่ะหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้า มองคุณเป็นลูกกวางเลยนะคะนะบางทีคุณก็ร้อนแรงบางทีคุณก็แบบอ่อนโยนน่ารักสดใสเป็นเด็กๆบางทีคุณก็ดุมากเลยนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ อยากจะคุยกับคุณจังเลยนะคะ อยากคุยเดี๋ยวนี้เลยนะหนึ่งไม้เท้าอยาก เริ่มต้นใหม่ อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ Justice ต้องการให้ความยุติธรรม นะคะกับคุณต้องการให้ความชัดเจนนะคะแล้วก็มาส่องคุณตลอดเลยนะคะ มาส่องคุณตลอดเลย นะคิดถึงมากเลยนะคะThe Moon คะนึงหาคิดถึงโหยหาดูรูปคุณบ่อยมากๆนะคะแล้วก็The Moon ใบนี้บางคนถ้าเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ วันนี้วัน โซล่าเดี๋ยวนะคะ พระจันทร์โอเคถ้าหากว่าเป็นวันพระนะคะวันพระวันพระจันทร์เต็มดวงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาฝันถึงคุณนะถ้าคุณมีเซนส์สัมผัสได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะรู้สึกถึงเขาเหมือนบางทีก็โทรจิตกันนะคะ ก็ คิดถึงนะคิดถึงโหยหาคะนึงหา น่าจะออกอะ Tower นะ Tower คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวปุบปับฉับพลันนะคะไม่คาดฝันทะเลาะกันนะคะหรือว่า ดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ Tower แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะเด็กถือเหรียญที่กระเด็นออกมานะอ่ะก็ปุบปับนะคะมีเกณฑ์ที่จะทักหาคุณนะคะส่งข้อความมานะใบนี้นะต้องการสื่อสารต้องการพูดคุยกับคุณนะคะ เที่ยงคืนครึ่งละ ส่องคุณอยู่นะคะส่องคุณทางโซเชียลส่องตลอดเลยแล้วตะเกียงนี่สว่างมากเลยนะ บางคนก็เอาเป็น account หลุม account ปลอมนะคะมาดูมาส่องคุณเนาะเพราะว่าแบบลอยมาหรือมันลอยมาดูน่ากลัวเนาะคือเหมือนมันไม่ใช่แบบว่าตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วส่องแล้วดูเครียดดูโกรธนะ เป็นห่วงด้วยนะคะบางคนนะเขารู้สึกยังไงคุณคะ ส่องมากนะคะ หมาเห่าไม่คิดต้องออกไปดูนะคะ <laughs> โอเคค่ะนะก็ เหมือนกับว่านี่ดู ใจร้อนเนาะ เขารักคุณ คุณรักกันนะคะ ไม่มีใครจะปล่อยมือ ถูกไหม ไม่มีใครจะปล่อยมือจากกันหรอกนะคะ เป็นเหมือนกับว่า คือ Wheel of Fortune เนี่ย คือเขารู้สึกผูกพันกับคุณเขาแล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้มาเจอกันกับคุณเนี่ยมันพิเศษนะคะ มันเป็นแบบ มันเหมือน เขาว่าเคยต้องการคนแบบนี้ แต่ตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบ ดูกันอยู่ทางโซเชียลนะคะ หรือว่าเพิ่งคุยเพิ่งคบกัน หรือบางคนมีเรื่องราวที่ separation กันอยู่นะคะ แล้วเขาก็มาทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ได้สื่อสารกับคุณนะคะ เพราะคิงถือดาบขึ้นมาเนี่ย ก็ค่อนข้างนิ่งพอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ ไอ้ความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะคะ คือมันเป็นความรักนะคะ มันเป็นแบบ นะจับมือกันไม่ปล่อยกันเลยนะเนี่ย คือเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านนะคะ ก็ยังรักคุณอยู่ หรือแบบค่อนข้างรู้ใจรู้ตัวตัวเองนะคะ ว่าเขารักคุณ แล้วก็เขาก็รู้ด้วยว่าคุณรักเขานะคะ หรือว่าคุณมีใจให้เขานะ เขาคิดแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ อยากคุยกับคุณเร็วๆนี้เลยนะคะ แบบ อยากคุย อยากเจอ อะไรอย่างนี้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คุณเลอค่ามากนะคะ คุณเป็นเหมือนแบบพระแม่ไกอา พระแม่ธรณี พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา เลอค่า เป็นทรัพยากร เป็นสมบัติล้ำค่านะคะ นะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อยาก รู้สึกเยอะนะ รู้สึกเยอะเป็น <laughs> โอเค อ่ะ ดูว่า ถ้าเขาพูดกับคุณได้ตอนเนี้ย ข้อความจากเขาถึงคุณแล้วกันเนาะ ขอสัก3ใบนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ตอนเนี้ยเขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ โห ราชินีขึ้นมาแบบ โอ้โห ร้อนแรง คุณมีทุกมุมเนาะ มีความโรแมนติก มีความอ่อนโยนนะคะ มีความแซ่บนะคะ ฮอตนะคะ แล้วก็ มีความแบบมั่นคงนะคะ จิตใจดี เขาสังเกตคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะมีหลายตัวตนก็ได้นะคะ แล้วแบบเหมือนสวยจบครบที่คุณอะนะ หล่อจบครบที่คุณเลยอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะเป็นหญิงเป็นชายได้เหมือนกัน แต่ว่ามองว่าสำหรับเขานะคุณ perfect นะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Judgment ชัดเจนมากเลยนะ ข้อความที่บอกอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็คือแบบเขารู้ตัวรู้ใจตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบ จะคุยกับคุณอ่ะ จะคบกับคุณจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ Justice นะคะ จะให้ความยุติธรรมกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อีกใบหนึ่งค่ะ โอ้โห แซ่บสุดเลย <laughs> นะคะ ออกมาครบแล้วนะ ถึง Empress ไม่ออก แต่คือเขาแบบขยายออกมาเนาะ Empress ก็อาจจะใจกว้างซะอย่างเดียวใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่น้ำทั้งห้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ของคุณนี่แบบราชินีที่เรามีนะคะ ก็คือครบหมดเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ น้ำแบบมาทุกธาตุเลยนะคะ สิ่งที่คุณเป็นนะคะ คือแบบ เขาจะไปหาใครแบบนี้ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นคือคุณครบคุณเป็นทุกอย่างสำหรับเขานะคะ แล้วเขาก็ยอมคุณคนเดียว แล้วเขาก็รู้สึกโชคดีนะคะ ที่ได้รู้จักกับคุณนะคะ แล้วเขาก็รักคุณด้วยนะคะ แล้วเขาก็เชื่อด้วยว่าคุณเป็นคนที่โชคชะตาส่งมาให้เขานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ